ยฮู้ฮู้
วันนี้นะคะ WatchWhy Channel ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะ วันนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจกนั่นก็คือ voucher โรงแรมหรู 5 ดาวกลางเมืองเชียงใหม่ของที่
ชาลา Number 6
ซึ่ง voucher ที่ว่านะครับก็คือ voucher ของห้องพัก Deluxe with Afternoon Tea แล้วก็รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่าน พัก 1 คืนจำนวน 3 รางวัล เป็นมูลค่ารวมกว่า 15,000 บาท
ซึ่งจะบอกว่าชาลา Number Six เนี่ยโรงแรมเนี่ยเพื่อนๆ ก็เห็นแล้วเนาะว่าเราอ่ะได้ไปมาแบบ
ไปมาจริง
ไปมาจริง แล้วก็ห้องเนี่ยสวยจริง จากการรีวิว reaction หลาย ๆ คลิปที่เพื่อน ๆ เห็นแล้วเนี่ย บอกเลยว่าน่าไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอะไรคะ รูปที่ชาลา Number Six รีวิวเป็นอย่างไร ของจริงเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่จกตาแน่นอน
ถูกต้องแล้วทุกคน
แล้วเราจะร่วมสนุกยังไงดีล่ะครูเต้ย
กติกาก็แสนง่ายดายเลยนะครับ ก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย ไปกดติดตามช่องเราทั้งทาง Facebook Twitter Instagram และ Subscribe ช่อง WatchWhy Channel อย่างที่ 2 นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ย มาบอกเราหน่อยนะว่าชอบอะไรใน WatchWhy Channel และอยากให้ WatchWhy Channel ทำอะไรเพิ่มเติม ง่ายๆเท่านี้โดยโพสต์ข้อความทั้งหมดเนี่ย ลงไปในชุมชนใน YouTube หรือ Hashtag ใน Twitter ว่า WatchWhyx Chala Number 6
โดยเพื่อนๆทุกคนนะคะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะ ปีนี้นั่นเองแล้วก็พวกเราจะคัดเลือกคำตอบที่ถูกใจเนาะแล้วก็คัดเลือกผู้โชคดีทั้งหมดมาบอกเพื่อนๆให้ฟังกันในวันที่
5 ตุลาคม
โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปร่วมสนุกกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันที่ 5 ตุลาคมกับผู้โชคดี 3 ท่าน 3 รางวัล อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
เย้ มากันเยอะๆเลยนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าว
มันคีย์ไหนวะเนี่ย
คีย์อะไรอะ
มันสูง
ก็กลับมาอีกครั้งกับการทำ reaction วง R1SE นะคะ R1SE R1SE
ใช่
ซึ่งคุณเต้ยได้หายไป2คลิป แต่ว่าเต้ยก็ไปตามดูมาแล้วเนาะ
ตามดูตามดูช่อง WatchWhy Channel
ถูกต้องทำถูกแล้วค่ะ ซึ่งอย่างที่เราเคยบอกไปว่ารายการ We Are Blazing อ่ะมันยังเหลืออีกหลายโชว์มากเว้ยที่เรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นให้มันง่ายที่สุดเราจะทำไล่ EP ไปเลยละกัน ถ้าทุกคนเพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกนะคะ จริง ๆ แล้วเรามีทำไปแล้วคือ EP ที่ 4 กับ EP ที่ 8 แต่ 1 2 3 เนี่ยทั้งหมดเนี่ยยังเหลือยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ทำ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะทำก็คือ EP 1 ไปเลยจบ
โอเคได้เลย
จะได้ง่ายๆเนาะ อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังก่อนว่า We Are Blazing อ่ะ มันเป็นรายการที่เอาบอยแบนด์กับกลุ่มของจีนนะมาแข่งกัน ซึ่งอันเนี้ยธีมหลักของมันเลยนะของ EP แรกเนี่ยเขาชื่อโจทย์ว่าพวกเราคือใคร ก็ feel ประมาณว่าอยากจะนำเสนออะไรความเป็นตัวเอง
แสดงความเป็นตัวตนของวง
ในเพลงแรกบนเวทีเนี้ยจะนำเสนอด้วยเพลงอะไรก็คือให้แต่ละวงอะไปคิดกันมาเอง คือรายการอาจจะบีบแค่โจทย์ แล้วก็ต่างคนต่างไปตีความมา ว่าจะยังไง ซึ่งความพิเศษของมันก็คือแก่นของรายการมาเลยนะ คือให้วงที่สมมติว่าเขาจะมีให้เหมือนแบบมีวิธีการเลือกของเขา ว่าจะเลือกยังไงวงนั้นอะเลือกปุ๊บก็เลือกได้ว่าจะแข่งกับใคร ซึ่งวงที่เลือกแข่งกับ R1SE เนี่ยเป็นวงผู้หญิงด้วย เป็น girl group ซึ่งน้องที่เลือกแข่งกับ R1SE เนี่ยจะเป็นใครเรามาดูกันว่าจะเป็นวงไหน แต่ว่าเราอยากให้เพื่อนๆได้ดูตั้งแต่น้องซ้อมเลย จะได้รู้ที่มาที่ไปของน้องว่าโชว์แรกของน้องอ่ะจะเลือกทำเพลงอะไรแล้วน้องมีการซ้อมอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะมาเป็นบน stage เนาะงั้นเราไปเริ่มดูตั้งแต่ตอนซ้อมกันเลยนะคะ ทุกคน
โอเค ไปดูกันเลย
วงที่เลือกน้องคือวงนี้
决定好了
อ่า
我们最终决定要反选的团队是
เก่งว่ะ คือแต่ละวงก็ยังไม่รู้ว่าคนเนี้ยจะเลือกใคร
要反选的团队是 R1SE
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 เขาก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ใช่ ก็คือลุ้นแล้วก็ถ้าโดนเลือกก็คือต้องออกไปแข่งเลย
一点的竞技舞台的话，那我觉得比自己强的也没什么毛病。
Girls Power! Wow! 加油！加油！
ว้าว
没想到这个结果就是如此，这个是真的没想到。
竞选中确实
คือน้องก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อว่าเลือกจะเลือก
我以为会把那种比较合适的队伍放到一起来 PK 嘛，谁知道真的就是想选谁就选谁。
太强了！好厉害，
มีวงอื่น
感动哎，就是那种感觉很刚硬的那种女生，就是要这种炙热的感觉。嗯，对。
有意思了。就是很敢呐，对，无所畏惧。
วงผู้หญิงเลือกไฟกับผู้ชายมันก็
就是要找着男团去对刚的这种态度，我觉得也是给其他的女团
คนจีนหล่อๆ
起了一个很好的一个开头吧。
แล้วคนจีนดูแบบเป็นคนผิว
舞台对我来说，它像是个媒介，然后去把我想说的东西在舞台上去传递给观众。
2、1，
เย้สู้ๆค่ะโอ้ย
สไปซ์ไหมเนี่ย
สไป
อยากกินเลย
วงซิงใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะย้อนตอนเบื้องหลังให้ดู
ตอนโชว์ใช่
ใช่
stage ดี
เออเวทีอลังการมาก
อลังอารัวมากค่ะแม่หล่อจังเลย
是你吗？这像我吗？
ตัวเล็กเนาะ
像我吗？
เจ้าหนาตัวเล็กมากเป็นแบบเล็กพริกขี้หนูมาก
แต่ตอนที่เคยดูไอ้อันแรกที่เราเคยทำอันนั้นเราไม่คิดว่าเขาตัวเล็ก
ใช่เราคิดว่าเขาตัวเล็ก
น้องตัวนิดเดียวเอง
พอมาเห็นไอ้หลังๆเราทำแบบเออตัวเล็กจริง
11 คนคุณภาพนะคะ
โอ้ยโอ้โหฮึกเหิมมากฮึกเหิม
<laughs>
Right.
ใช่ นี่คือช่วงนั้นมันก็โควิดก็เลยจะต้องแบบประชุมออนไลน์กันนะคะ
เป็นเรียนฉีเจี้ย
หลังหาเมื่อกี้เจ้าเลย
ว้าย
好了，
ไว้งู
黑猫警长这首歌呢，是因为是不管是80后还是90后，还是我们现在00后，我觉得这个都是我们回忆的一个部分吧。它是不是一开始有一个像中国大鼓的一个很闷的一个鼓的节奏型，然后用那个啊啊啊黑猫警长这个，然后把它比方说
เพลงที่น้องทำก็คือตำรวจแมวดำนะคะ
或者说一个号，就是把它吹出来。
โอ้ยเก่งอ่ะ
เก่ง
是就是可能突然抓一下观众的眼球，也可以去采样说电影原声什么的。
อันนี้คือจึกกวาง
我觉得就是这个东西可以放在中间的一些地方。
斌子老师到时候可以给我们秀上有一些特殊的设计，配合那个采样应该是 OK 的。
你黑猫警长怎么说话？
เลยค่ะ
还我爷爷！哦，那个是你在说什么？
你还我爷爷！
一期得亮相嘛，然后就想让印象深刻一点。国内男团有改编像这样子类型的歌曲可能还蛮少。
黑猫警长是正义的化身嘛，然后其实我们这一行可以让他看到更多的
พี่ฉีน่าจำกันได้ คนที่กล่าวสปีดตอน
黑猫警长是一首
ที่ให้
能够代表我们团队的歌曲。
ตำรวจแมวดำ
可能有很多歌手吧，在这个跟制作人接触的时候，他在音乐上可能不会提出太多自己的需求。R1SE 呢是有特别多自己的需求，很多天马行空的想法，很多惊喜。
要不然完全是靠着他这样把你掰上来，是他会很费力。OK，再来一次。
ยังใส่นะยังใส่แมสกันอยู่ก็ช่วงโควิดเลยนะคะ
5、6、7、8，上。对对对对对。
โอ้ยโอ้ย
我觉得 R1SE 这一次
เจ็บไหมน่า
就是我们在这我们这个舞台上的编舞可能会跟团专的编舞不太一样，因为就是我们会
ลูกเตย
在这个舞台上的编舞可能更多的都是有故事性的，用可视化的东西去描述黑猫警长这个事情嘛。然后很多动作都是一个很正直、一个很坚持、很有冲劲，或者说很炙热的一个形象。
最后有一趴是我们会有一个所有人都会有一些就是技巧类的动作，需要两个人一起合作。
ถ้าผิดท่ามันจะแบบ
เจ็บนะ
มันจะเจ็บมากอ่ะ
มันแบบยากนะเนี่ยท่ามันยาก
มันต้องซ้อมกันแบบจริงจังเวอร์
โอ้ย
สูงเว้ย
สูงมาก
แม่เอว
แม่เอวใช่แม่เอว
มันมีโอกาสแบบ
เออเนี่ยดูดิ
再跳高一点。
ท่ายากมาก
ท่ายาก
如果自己有能量的话，可以把自己能量分给他们，就觉得真的很累，因为空翻真的很消耗体力，而且一遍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 的，有的时候还是看着提心吊胆，你知道吗？
จำได้ไหม
太难了，
ลืมตัวเองซะงั้นนี่เหยาเชิญเมื่อกี้ต้องเจีย
就2秒嘛，不管你在下面练的多久多久，但你上去2秒没有表现好，那就是自己能力不够。来这个节目嘛，它是团队竞技类的一个节目，如果我做不到的话，我不是给自己拖后腿，是给
เขาต้องซ้อมกันหนักมาก
所以当时就感觉哇，真的很大压力。
เหยาเชิญ
啊，
时间很短，这个成绩大家都
ใครเตย
觉得没有太好。
ชื่อเก่งมากภูมิใจให้เพื่อนไปจำมานะคะทุกคน
โอ้ยปวดหลัง
在训练室翻的时候，我也有紧张，
ตีลังกานี่ไม่รอดูเคิร์ฟแล้วเนี่ย
对，然后我就特别害怕他。
这个舞蹈其实更多展现一些是我觉得团队配合吧，起舞嘛，然后还有很多就是小组的配合，然后还有很多大的就是整个舞台的合舞的效果啊，毕竟是团体竞技节目嘛，我觉得展现团体配合还是很重要的。
目前阶段最大困难就是
ใครคะใครคะ
排练总是人不齐这个问题。
เหลินหาวไง
เฮ้ยอันนี้ดูไม่
นี่ใคร
ดูไม่ทัน
没有一天彩排人是完全齐过的，对，而我们唯一所有11个人在一起排练的时间只有明天一天时间。
และแบบ11 คนใช่ไหมต้องแบบพร้อมเพรียงกัน
也对于我来说是一个最大的一个
น้องหล่อจังเลยวะเนาะ
ไปเป็นพระเอกซีรีส์
大家这一年都很忙嘛，然后也是这一次
สามคนนี้คือไม่ได้ซ้อมกับ
也来晚，
แต่ว่า
因为其他一些原因没有能跟他们一起练上，
เอ็นดูเนาะ
非常紧，所以只能在酒店练习。
active ตลอดเวลา
โคตรเท่
ท่าเท่มากเลย
แล้วอ่ะมันจะออกไป รู้อ่ะ
เออเราต้องพูดผิดไปคนหนึ่งแน่เลยอะระหว่างเจียกับหลิวเย่เราจำสองคนนี้ผิดตลอด
其实我们整个团队就是对于这样的我们这一次舞台其实非常重视，就大家也是想尽办法说，希望说能在这个舞台上留下一个好的作品给观众。
这个舞台蛮有不一样的意义，因为渴望能有更加多的舞台去展示
เจ้ารา
练习的东西出来给大家看。我觉得团体对我来说就像是我知心的朋友，患难与共的兄弟。
เลย
比方说有人问一个问题，哎，你是谁？
เฮ้ยเราชอบประโยคนี้
我觉得名字其实很不足以代表某一个团体，我们更想拿出来的是，我们用我们的舞台作品去告诉大家我们是谁。黑猫警长，他是一个很正能量，是一个很坚持，他有一个坚持不懈的一个品质。其实我们就是想把这种精神传递给观众。
โอ้ยมาแล้ว
แต่งตัวกันเท่มาก
เออ
ลุ้นทำให้พอเราดูอันนี้แล้วเราแบบลุ้นตอนตีลังกาเลยเนาะ
ใช่
ลุ้นมากเลยอ่ะ ขอให้ออกมาโอเค
กรรมการดูออนไลน์อ่ะ
ใช่ใช่กรรมการดูออนไลน์เว้ย
กรรมการก็มี3เจนอย่างที่เราเคยบอกไป 809000มันเป็นเพลงการ์ตูนทุกคนตำรวจแมวดำโคตรหล่อเลย
แมวดำผู้ชายสวย
อ๋อ
เวทีดีเวอร์
เชิญรับชมตอนต่อไป
เวทีโคตรดีอ่ะ
stage แบบอะไรอะไรเขาเสียงเดินเป็นแบบเสียงกระทึกครับเสียงมาร์ช
所以他们是警察。
โคตร
แล้วมันเข้ากับโลโก้วงเขามากเลยเนาะ
ใช่สีแดงความเป็นเหมือนสายฟ้า
ใช่โลโก้วงเป็นสายฟ้า
โอ้
ยดีอ่ะ
โอ้ย
น่ารักเนาะ
ขอรู้
ลูกเต้ย
ขอรู้ว่าไง
อุ้ยเรียงตามเบอร์
เย็นสีเจี้ย
เก่งมากใครคะเก่งมาก
不怕累，不后悔，
เย้าเชิญ
从来不后退，就是让谁又到越忏悔。
อาจจะยังจำไม่ทุกคนนะคะขออภัยด้วย
น้องสายน้องสายใจสายหลิวเย่ เฮ้ยท่าเท่
อ๋อ
ข้างหลังเป็นน้องแมว
เออ
เฮ้ยดี
เอ้ยแล้วเป็นแมวน่ารัก
อ่ะ โอ
อ๋อ้
เขาต้องเอามารีมิกซ์ใหม่ด้วยป่ะ
ใช่เขาเรียบเรียงใหม่หมดเลย
ให้เป็นแบบ
โอ้
เป็นวงที่เบรกแดนไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโอ้ยหล่อมากอ่ะ
คือ เจเจเนี่ยเป็นมักเน่ไหมอะ
เหมือนจะใช่ไหม เออ แล้วถามมาแล้ว
หลัวหลัวก็ลัวลัวก็เป็นน้องเล็ก
เจ้ารา โหเท่ว่ะ เจ้าเลย
คิดว่าเพลงการ์ตูนจะทำให้แบบ
ใช่
เป็นเท่
แล้วพอมากอ่ะ
อ๋อย ดีมากโอ้ยท่ามาแล้วท่ามาแล้วท่ายากโอ้ย
โอ้ยลุ้น
โอ้ย โอ้ยยกขาเตะขาสูงมากโอ้
โอ้ my god
แล้วคงแบบสเตจอะเนาะ
โอ้ my god
โอ้ยังเป็นสายฟ้า
อ้าย เฮ้ยโซนเป๊ะมาก
เป๊ะมากเป๊ะมาก
ฟ้า
ดีมากค่ะทุกคน
คือ blocking ต้องเป๊ะมาก
จริง blocking คือเป๊ะมากเลยอ่ะ คือแบบจบไปแล้วจ้ะ
จบไปแล้วใน EP นี้
อึ้งไปเลยทุกคน
ใช่
คือแบบเรารู้สึกว่าโอเคมากเลยนะที่ให้เพื่อนได้ดูตั้งแต่ตอนที่น้องซ้อมอ่ะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าน้องจริงๆน้องไม่ได้มีเวลามารวมตัวกันเลยเห็นปะแล้วโชว์จริงบน
เออเออ
stage อ่ะแม่งพร้อมมากอ่ะคือน้องต้องเชื่อใจกันมากเลยนะกับการที่แบบเพื่อนก็ไม่ได้มาซ้อมร่วมกันแล้วไม่รู้ว่ามี
จริงเป๊ะมาก
อืม
โอกาสมารวมตัวกันแบบก่อนขึ้นเวทีสักกี่ครั้งหรือว่าไม่มีเลยก็ไม่รู้อะแต่ออกมามันเป๊ะมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่
ตอนจบเป็นสายฟ้าขอร้อง
และ ยิ่งอึ้งมากตอนที่ตอนจบอ่ะการยืนโซนเป็นแบบสายฟ้ามองจากข้างบนมา
ใช่ภาพ แล้วแบบสายฟ้าตรง
มันต้อง มันต้องแบบว่า blocking ต้องเป๊ะมาก
ต้องเป๊ะมาก
เออแบบปึ๊บปึ๊บ
ๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามองจากข้างบนอะถ้ามี
เออ
มันรู้เลย
ใครคนคนหนึ่งเบี้ยวไปอะก็คือมันจะไม่สวย
เลย
มันจะไม่เป็นแบบ
เลย แต่อันเนี้ยมันคือเป๊ะมากๆทุกคน oh my god
เป๊ะมาก
ดีมาก จริงๆอ่ะ
โหเราแบบตกใจมากเลยที่อันนี้เป็นโชว์เปิดอันแรกเหรอวะคือโหอันนี้ว้าวจริงๆนะเรารู้สึกว่าวงน้องที่เลือก
จริง
battle กับน้องอะต้องแบบ แอบแบบโห
โหเออ
ขนาดนี้เลยเหรอต้องว้าวซ่าน้องวงผู้หญิงอะ
บาวซ่าเนาะ
ใช
คงแบ่บโห เก่งว่ะอะไรแบบนี้แน่
แล้วพอมารู้ว่าไอ้ตำรวจแมวดำเป็นเพลงการ์ตูนอะเราไม่คิดว่าเพลงการ์ตูนอะ
มันจะมา
จะ
ขนาดนี้เนาะ
น่ารักด้วยนะลูกแบบ CG แล้วข้างหลังอ่ะ
เออเป็นเพลงประกอบแอนิเมชันซึ่งน้องอ่ะเอามาทำเรียบเรียงใหม่มีแบบเพิ่ม sound ที่ตัวเองแบบอยากจะโชว์มีช่องเบรกแดนอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย create ออกมาได้โอเคมากเลยเนาะกับครั้งแรกบนเวที แล้วก็ตีโจทย์ค่อนข้างจะแบบโอเคเลยอ่ะแบบ
มันคือความเป็นตัวตนเขาเรามีความรู้สึกว่าเขาฉลาดที่แบบว่าพยายามเอากิมมิคของวงตัวเองอะมาใส่กับเพลงกับโชว์เนี้ยด้วยเรื่องของท่า
ของวง
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีแบบสายฟ้าในตอนสุดท้าย
แล้วก็มีแบบเหมือนมี sound ที่พูดเป็นชื่อวงอะ
R1SE
อะไรอย่างเงี้ยแทรกอยู่ในโชว์ตลอดเวลามาทำให้เนี่ยมัน
มันคือโชว์ของ
มันคือโชว์ของ R1SE และพอเราดูครั้งแรกก็รู้เลยว่าอันเนี้ยคือโชว์ของ R1SE แล้วก็จะจำได้เลย ว่าโชว์เนี้ยมันคือโชว์ของเขา มันคือประทับใจไปเป็น first impression ในโชว์ใน EP ใน
เปิดตัวในรายการ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วความ
ดี
costume เสื้อผ้าคือเท่มากเลยนะดีมากแบบ
ดุดันเนาะ
มันเขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะมันมี
Detail
detail มี detail ที่ไม่เหมือนกันอยู่เหมือนกันเนาะมันแบบมีนู่นมีนี่มีวิ่งมีวับบางคนอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยอะแล้วเหมือนตอนซ้อมที่เขาซ้อมตีลังกา แสดงว่าคือไม่ได้ตีลังกาทุกคนแสดงว่าน่าจะเป็นเลือก
คนที่
ว่าใครจะทำได้
คนที่ทำได้
ที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ เพราะว่าวงเนี้ยเป็นวงที่ค่อนข้างจะ keep วงคือ เขาจะค่อนข้างที่จะแบบถ้าท่อนไหนคนไหนทำได้ดีก็คือจะให้คนนั้น
อ่า
เออจะไม่มีการแบบว่าฉันต้องแบบตรงนี้ฉันเป็น main ร้องฉันจะร้องท่อนนี้ไม่นะที่อันเนี้ยคือแบบเขาจะแบ่งตามคนที่แบบถนัดอะไรเลย ซึ่งเออเราชอบมิตรภาพโคงนี้มาก แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นอันเนี้ยคือเป็นคลิปที่4ที่เราถ่ายไลฟ์เริ่มจากจำชื่อได้แล้วนะ
เย้
แล้วก็เพื่อนๆอะก็เริ่มจะจำได้แล้ว
เริ่มจำหน้าได้มากขึ้นเยอะเลย แต่ว่าอาจจะยังแบบสับสนชื่อ
แต่อาจจะมีพูดพงพิวผิดอะไร
ต้องขออภัยด้วย
เพราะว่าเราอ่ะตั้งใจมากแล้วมันก็มีตั้ง 11 คนใช่ไหม มันก็ยากหน่อยอ่ะ
พยายามจำ
และอาจจะแบบออกเสียงผิดไปบ้าง ก็เดี๋ยวจะพยายามกลับไปจำกลับไปซ้อมออกเสียง pronounce ให้ถูกต้อง
เราว่า เดี๋ยวได้ดูหลาย ๆ โชว์เพื่อนน่าจะค่อย ๆจำได้ เพราะว่าน้องแบบก็เด่นกันทุกคนเนาะมันจะมี character ที่ไม่เหมือนกันเลย
พอเห็นหน้าทุกคนชัดๆ ก็คือหล่อทุกคนจริง
จริง ซึ่งน้องชนะด้วยจ้ะอันนี้ ก็ถือว่าเปิดเวทีได้ดี ชนะไปเลยนะจ๊ะสำหรับสัปดาห์แรก
เนาะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวง R1SE เนี่ยเราก็คงยังจะมีคลิปดีๆออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆเนาะ
หวังว่าเสือจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าจะเป็น EP อะไรก็มาติดตามกันดีกว่า
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
WeTV
ใช่ผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเอง
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ น่ารักเราเสมอเลย
ใช่
โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ
ก็ติดตามพวกเราได้เหมือนเดิมนะคะ 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel เย้สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่างนี้